สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินครับโครงการบ้านสวนคูณทรัพย์วิวเขาพรหมณีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับดูครับวิวเขาสวยๆเลย โอ้ดีครับ เป็นวิวเขา ช้างหมอบครับ ที่เห็นนู่นหัวช้างนะครับ ตรงนี้ผมอยู่แปลงแรกเลยแปลงห้านะครับแปลงเนื้อที่สามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวาแล้วขายเพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทครับตกอยู่ที่ล้าน สี่แสนกว่าบาทนะครับแปลงนี้ สวยงามมากครับแปลงนี้มีทั้งด้านหน้าจะมีทั้งหมดห้าแปลงครับเราขายไปแล้วแปลงสองแปลงสามแปลงสี่เหลือแปลงหนึ่งตรงนี้ครับสามร้อยสิบเอ็ดตารางวาติดถนนสองด้านเลยนะครับนู่นเริ่มเห็นครับธง ตรงนี้จะมีน้ำมีไฟเรียบร้อยนะครับเนี่ย แปลงด้านหน้าเราปิดไปสามแปลงแล้วแปลงสองแปลงสามแปลงสี่ นี่เหลือแปลงห้านี่แปลงมุมนะครับนี่ครับแปลง สามเจ็ดหกครับนี่ครับ มีต้นจามจุรีเลยนะครับต้นแปลงนี้นี่ต้นจามจุรีที่เห็นครับเนี่ยต้นจามจุรีสวยๆ วิวเขาสวยๆเลย นี่ครับ เนี่ยดินเราถมอัดแน่นเลยนะครับเนี่ยรถจอดได้เลยนี่ฝนตกนะช่วงนี้ก็ดินยังแน่นเลย ดินก็ด้านหลังก็ติดทุ่งนาด้านหน้าก็ติดทุ่งนาครับเป็นวิวนาวิวเขาเนี่ยนี่ครับบรรยากาศดีมาก มีทั้งหนึ่งไร่มีทั้ง หนึ่งร้อยตารางวาสองตารางวาก็มีครับเราแบ่งได้ครับแบ่งผ่อนชำระได้ แต่ละแปลงครับแต่ด้านหน้านี่โฉนดออกทุกแปลงแล้วนะครับ นี่แปลงขายไปแล้วครับแปลงสองแปลงสามแปลงสี่เนี่ยถึงแปลงธงสีฟ้านะครับ ขายไปละ เนื้อที่สองร้อยตารางวาครับ สาม สามแปลงนี้ โอนไปเรียบร้อยแล้วครับสามแปลง ตอนนี้เหลืออยู่นู่นครับแปลง เลยถนนเป็นถนน สาธารณะของโครงการเรากว้างถึง เจ็ดเมตรนะครับ นะครับ เป็นถนนหินคุก ถึงด้านในเลย นี่ครับบรรยากาศวิวเขาที่สวยเลย น่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับฝั่งนี้ถ้าอยู่ทางขวามือถ้าคุณลูกค้าอยากซื้อโซน A B C นี่สวยเลยครับหันหน้าเข้าเขา ด้านหน้าติดถนนโครงการ นะครับ นี่ครับที่เราเห็นธงฟ้าถึงธงส้มนะครับนั่นเป็นถนนเป็นแปลง A B C นะครับ ไร่แบบแปลงละหนึ่งไร่ ถ้าคุณลูกค้าอยากซื้อหนึ่งร้อยตารางวาก็ได้ครับผ่อนจ่ายผ่อนชำระได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากนี่ครับที่แปลงแปลงหนึ่งนะครับเนี่ยแปลงสามร้อยสิบเอ็ดตารางวานี่ดินถมแน่นๆเลยนะครับเนี่ยติดถนนคอนกรีตด้านหน้าติดถนนสองด้านนะครับแปลงนี้ เราขายเพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับคูณดูก็ประมาณ ล้านหน่อยๆครับ นี่บรรยากาศวิวเขาสวยๆเลย ถนนโครงการ ด้านท้ายแปลงเราจะมีบ่อน้ำสาธารณะนะครับเราจะใช้สอยได้ด้วยนู่นมีบ่อน้ำ ดินเราถมให้เรียบร้อยครับถมแน่นๆเลย ขายเพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนี่ครับ คุณลูกค้าที่สนใจอยากเข้ามาชมที่ดินแวะมาดูได้ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับอยู่นี้อยู่ตำบลพรหมณีนะครับ อยู่ห่างจากถนนสุวรรณศรเพียงแค่สามกิโลเมตรครับเข้ามาที่ข้างวัดหนองปลือเข้ามาครับใกล้ๆ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย เราปิดไปแล้วนะครับโซนแปลงดีครับปิดไปแล้วหนึ่งแปลงแปลงหนึ่งไร่ทางนู้น ก็ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่แปลงแล้วนะครับคุณลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูมาชมติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับสวัสดีครับ